ประชาชนโดยโพลนะฮะ ทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเขาออกมาเตือนพี่น้องคนไทยนะครับในเรื่องของการต้องเร่งสำรองเงินฉุกเฉินให้มีพอถึง6เดือนครับเพื่อที่จะรับมือการผันผวนของเศรษฐกิจโลกหลายคนก็เริ่มมีความกังวล เรื่องอะไรกังวลเรื่องเศรษฐกิจนะฮะคุณผู้ชมสวนดุสิตโพลครับไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือปัญหาเศรษฐกิจไปเจออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมว่าส่วนใหญ่คนเขากังวลเรื่องปัญหาเศรษฐกิจราคาของแพงนะครับนอกจากนี้ก็ไปเจอว่าส่วนใหญ่มีเงินสำรองในกระเป๋าฮะคุณผู้ชมฮะมีใช้ไม่ถึง1เดือนนะครับคุณผู้ชม ที่สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับได้ไปเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เรื่องคนไทยกับการรับมือปัญหาเศรษฐกิจระหว่างวันที่6ถึง9พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับไปถามกลุ่มตัวอย่างครับคุณผู้ชมปรากฏว่ากลุ่มตัวอย่างร้อยละประมาณ51หรือถ้าเกิดเรียกภาษาเข้าใจง่ายๆก็ 51% นี่แหละเกินครึ่งมานิดๆมองว่าเศรษฐกิจของไทยนะวันนี้ค่อนข้างที่จะกังวลนะเรื่องของเศรษฐกิจอีกประมาณสัก 73% นะครับบอกว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของราคาสินค้าแพงฮะคุณผู้ชมฮะพอไปถามนะครับว่า ถ้าเกิดไม่มีอะไรได้เลยเนี่ย ประชาชนจะมีเงินสำรองฉุกเฉินพอไหมแต่การใช้จ่ายต่อไปอีกประมาณสักกี่เดือนคุณผู้ชมฮะ อีกประมาณสัก 48% เขาบอกว่าถ้าเกิด สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรได้เลยนะ ก็ มีเงินใช้จ่ายไปไม่ถึงเดือนนะครับไม่ถึง1เดือนครับคุณผู้ชมครับส่วนแนวทางการรับมือ อีก 77% บอกว่าต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงนะครับพอไปถามถึงการวางแผนเรื่องการเงินเป็นส่วนบุคคลไปพบว่า 58% ครับมีการวางแผนแต่ก็ไม่ได้ทำต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันสุดท้ายนะครับพอไปถามถึงความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาผลกระทบเรื่องของการขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกา 76% บอกตรงนี้ไม่เชื่อมั่นฮะคุณผู้ชมก็มีอีก 23% ที่มีความเชื่อมั่นเปอร์เซ็นต์ออกมาอย่างนั้นนะครับในขณะที่ประธานสวนดุสิตโพลครับท่านพรพันธ์บัวทองท่านบอกว่าจากผลโพลนะครับประชาชนกังวลเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจคือมัน รู้สึกว่ายิ่ง ผ่านไปมันปัญหาเศรษฐกิจมันยิ่งรุมเร้ายิ่งรุนแรงขึ้นนะครับสะท้อนให้เห็นเรื่องของความเปราะบางทางการเงินของคนไทย เกือบครึ่งหนึ่งปรากฏว่าเงินสำรองฉุกเฉินเหลือใช้น้อยถ้าเกิดไม่มีรายได้เลยเนี่ยเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยน้อยแต่ละท่านแต่ละท่านที่ไปถามโพลออกมาแบบนั้นนะครับแล้วก็จะมีความพยายามในการลดค่าใช้จ่ายหรือว่าพยายามวางแผนการเงินกัน เมื่อรายได้ไม่พอกับรายจ่ายคุณผู้ชมมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนก็ต้องวางแผนให้รัดกุมส่วนนี้ถ้าเกิดไปเดินตามที่นู่นที่นี่คุณผู้ชมสังเกตเถอะก็จะมีคนพูดถึงเรื่องนี้วันก่อนอันนี้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังคุณผู้ชมฮะไปเดินที่ตลาดนี่แหละจะไปซื้อของหวานไปซื้อไอ้บัวลอยกับกล้วยบดชีปรากฏแม่ค้าหันมาถึงปุ๊บ ป้าจะถามคุณผู้ชมฮะ เศรษฐกิจ มันจะดีไหมอะ ถามแบบเสียงแบบคุณผู้ชมผมฟังแล้วก็เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นไหม ผมก็ได้แต่ตอบว่า ดีสิป้ามันต้องดีขึ้น
ค่ะ ก็ต้องมีความเชื่อมั่นนะคะ
มันต้องดีขึ้น
มีความหวังค่ะคุณผู้ชม
มันต้องดีขึ้นดิฮะคุณผู้ชมฮะ